อ่ะอ่ะเข้าเรื่องอีกรอบตัวติดกันตลอดเลย
ก็
ครบอีกแล้วเอ๊ะเป็นไงบ้างแจนจังอืม
ตามไป เออไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่พี่ทุกที่เลย
ก็ไปค่ะถ้ามีเวลาว่างถ้าเราไม่มีงานอะไรเงี้ยเราก็ไปด้วยตลอดใช่เพราะว่าอยู่บ้านกลัวผีค่ะ
อืม อืมพี่ปูไม่ได้มีบังคับให้เราไปใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไปเองเลย
ใช่จนจนเราต้องถามว่าอยากให้ไปไหมจนบาง
อ่
เออ
ครั้งก็แบบกลัวเขาเบื่ออะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ
า
อืมพี่ปูมีการแบบว่า
กลัวว่าไงบ้างคะ
ขอน้องไปหรือเปล่าหรือว่า
ไม่จริงๆกูเออเราไปเล่นคอนเสิร์ตมันคอนเสิร์ตอะมันเหมือนวันเว้นวันอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
บางทีอะบางอาทิตย์มันก็ติดกันเลยมันก็กลัวเขาเบื่อบ้างเหมือนกันเพราะว่าบางร้านมันไม่ได้สภาพเหมือนกันทุกๆร้านไป
อ่า
อืม
บางร้านมันก็ไม่มีที่พักนักดนตรีแบบด
อ่า
อืมีอาจจะลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันก็จะมี ใช่ฮะบางที่ก็เป็นเล้า
อืม
บางที่ก็มีสาวๆมาเต้น
อยากไปบาร์โฮส
บาร์โฮส
ก็
เออ
ก็ไปไปไป
มีเคยไป น้องไปทำอะไรบ้างฮะ
น้องไปทำอะไรที่บาร์โฮสเลย
ก็ยืนส่องอยู่นะพี่
ไม่ ไม่ได้มองไม่ได้มองพี่ปูแล้วใช่ไหม
เออ
มองอยู่
เออ
อย่างเวลาว่างๆเราทำอะไรตอนที่แบบรอพี่ปู
ตอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ตอนที่ไปคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ย
ตอนที่ไปคอนเสิร์ต
อ๋อช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
<laughs> แบบฆ่าเวลา
ก็เวลา
ก็จะมีแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเริ่มเรียนอะไรพวกการตลาดอะไรอย่างเงี้ยด้วยไว้
อืม
support เขาอะไร
อืม
อืม
อ่ะแล้วแล้วอย่างวันไหนที่ไม่ได้ไปเชียร์อย่างเงี้ยเราอยู่บ้านเรารู้สึกยังไงบ้างคือคิดถึงไหมหรือว่าอยากไป
แล้วถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะจะอยู่บ้านเฉพาะวันที่เราไม่สบายแค่นั้นเลย
ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
อยากไปด้วย
ปกติก็จะไปด้วยกัน
ไปจะง่วงแค่ไหนก็ไปเราลงคอนเสิร์ตมาลงจากเวทีมาปั๊บเห็นหลับอยู่ทุกที
หลับ เราจะมีหมอนผ้าห่มพร้อมของเรา
หลับอยู่ในห้อง
อย่างเพื่อนๆในวงเขาแซวกันบ้างไหมครับพี่ปูแบบว่าเพื่อนๆในวงเนี่ยแซวกันบ้างไหม
ไม่มีมีแต่ถามว่าอ้าววันนี้ไม่มาเหรอ
อ๋อ
อ๋อก็คือแบบว่าวันไหนที่ไม่
เพราะว่าไปบ่อยจนถาม
เกิน
มาคือมันจะเป็นเรื่องแปลกเรื่องแปลก
ใช่มันจะแปลกใช่มันจะแปลก
อืม
ต้องพวกพี่ๆก็ชอบเขาชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบคุย
หนูชอบแกล้งเขาตอบ
อืม
ตอนนี้
<laughs> ตลอดเลยไหม
ตอนนี้ก็คือสนิทกับพี่ๆในวงของพี่ปู สนิทหนูหนูพูดได้ไหมว่าสนิทแต่เขาไม่รู้ว่าสนิทกับหนูหรือเปล่า
แต่เราสนิทกับเขา
แต่เราสนิทกับเขา
เรียกได้ว่าสนิทครับเพราะว่ามันก็ก็ไปด้วยกันบ่อยๆอ่ะไม่ว่าจะไปในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ไปนะ
เออ อืม
ถ้าถ้าเป็น
ก็จะผูกพัน
ใช่ครับ
ล่าสุด cancel งานตัวเองเพื่อไปกับเขาค่ะ
เอาเอา
เออตบมือ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา
เพราะเรารัก
โอ้
เออ
ตอนนี้แบบว่าว่าปีครึ่งแล้วเออต้องมีอะไรปรับจูนกันอีกไหมคะระหว่างพวกเรา
เออ
ก็จะมีความต้องการหลาย ๆ อย่างครับเพราะเอ่อในในในบางเรื่องนะในบางเรื่องที่เขายังต้องการออกไป อย่างเดินห้างเงี้ย
อ่า
คือพี่ถ้าเผื่อถ้าถ้าสมมติว่าเดินไปแล้วไม่ซื้ออะไรเนี่ยไม่เดินแน่ๆต้องมีคิดก่อนว่าจะไปเพื่ออะไรแล้วหยิบของสิ่งนั้นเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย
อืม
แต่นี้ว่า
เออ
เดินเดินเรื่อย
ทำไม เดินเรื่อยๆจำเป็นต้องเดินเที่ยวเอ้ยจำเป็นต้องไปซื้อของไหมไม่จำเป็นต้องเดินเที่ยวได้ได้เขาเขาชอบ
อ่า
เหมือนไป
แต่เราก็ตามใจเขาตลอดถูกไหมครับพี่ปู
ไปได้ ไปได้ครับไปได้
มีดุมีอะไรเขาไหม
ห้างเล็กๆครับอย่างอีเกียอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ พี่ปูมีดุไหมจันจังแบบว่า เวลาเราไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยตามใจทุกอย่าง
ไม่
ชอบเลยอย่างเงี้ยชอบก็ตามใจ
ฟ้า
ๆฟ้า
ฟ้า
ฟาฟาลาพอ
ฟ้า
เอออย่างล่าสุดมีการแซวกันเป็นลาบูบู
เวลาบูบูลาบูตัวนี้นะก่อน
เออแหละลาบูบูเป็นยังไง
เออ
เออตัว secret เลยไหมฮะพี่ปูแบบนี้
อะไรครับ
ตัว secret เลยไหมคะ
secret เลยไหมฮะ
secret นะครับ secret ในที่นี้คือถึงที่แล้วค่อยตื่น
เออ
นอนตลอดเวลา
พิเศษยังไง ลาบูบูตัวนี้พิเศษยังไงพี่ปู
จริงๆการไปการไปเมืองนอกอะการไปไปเที่ยวยุโรปอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบสุขสบายอย่างเดียวมันเหนื่อยด้วยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
ฮะ เออ
แต่เขาก็ก็โอเคเขาก็ทนได้แล้วก็บางทีมันต้องลากกระเป๋าเองนะ จากโรงแรมไปไปสถานีรถไฟหรือจากโรงแรมไปขึ้นรถที่ใดที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะ
อืม อืม
มันไกลแล้วอีกอย่างมันหนาว บางที่หนาวและฝน ก็ต้องนั่นนะฮะก็ต้องแบบลุยๆกันไปแต่มันก็พอมันสำเร็จพอมันพอมันผ่านมาได้มันสนุก
อืม
มันก็นี่มันเป็น mission ผ่าน
เออ
mission หนึ่งได้
งานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลาไปเที่ยวบ่อยไหมฮะพี่ปู
จริงๆอ่ะการไปการไปทำงานของพี่อ่ะถ้าสมมุติมันมีวันว่างสักสองวันคือเที่ยว
เออ
ก็แบบ
ต่อ
เออเออเออ
ไปเที่ยวได้
ใช่เที่ยวก็เที่ยวต่อ
ก็แค่ ไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยเลย
ใช่ครับอย่างไปไปยุโรปนี่ก็ไปไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วย
อ่า อย่างตัวเขาก็ชอบเลยทีนี้
ชอบคือเวลาระหว่างวันที่ไม่ได้ทำงานก็ช็อปอย่างเดียว
<laughs> เออใส่ช็อปตัวจริง
ไม่จริงไม่จริงแค่กดใส่ตะกร้าเฉยๆ
เออเรามีอะไรแก้ต่างไหมแบบว่าสิ่งที่เขาพูด
ไม่มี
เฮ้ย
<laughs> ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ช้อปปิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ช็อปช็อปครับส่วนใหญ่
ชอบยืมโทรศัพท์ด้วย
เออ
ยืมมาโอนตังค์
<laughs>
จริงเอาโทรศัพท์ไปโอนเสร็จเสร็จเรียบร้อยไม่มีการไม่ต้องขอรุ่นนี้ไม่ต้องขอละโอนเองเลย
เออ
แบบนี้พี่ปูต้องคุมงบไหมคะ
<laughs> ได้นะครับ
ต้องมีคุมงบให้ไหมคะแบบว่าเออ
ก็เอาเข้าจริงๆของมันก็ไม่ได้ราคาสูงมากเขาไม่ได้แบบแบรนด์เนมอะไรขนาดนั้นมากเป็นของที่ชอบของที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยไม่ต้องคุมงบอะไร
ก็เลยแบบอนุญาตเต็มที่
ก็
เต็มที่
ก็เต็มที่เท่าที่หาได้นะ
<laughs>
ก็คือกลับไปเตรียมกดเตรียมกดเพิ่มแล้วนะเพราะว่าเต็มที่พี่ปูบอก
โชคดีที่ส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นสิ่งที่มันมาใช้ด้วยกันได้นะ
อ่า
อืม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อของใช้ส่วนตัวแบบ
เออต้นไม้
ยาสีฟันยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของ
เออ
ต้นไม้
แต่งบ้านซึ่งมัน
เออ
ซึ่งมัน มันใช้ร่วมกันได้
แล้วเราก็ห้ามไม่ได้ด้วยของพวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นต้องเห็นดีเห็นงามครับ
พี่ปูอย่างความรักตอนนี้ก็เข้าปีกว่าแล้วเนาะ
สองละ
เราสองสองได้เรียนรู้อะไรกันหลายๆอย่าง
ก็รู้จักนิสัยใจคอกัน
อืม
ค่อนข้างละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็เวลาโกรธต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆละเอียดอ่อนมากขึ้นจากตอนแรกคือเราก็ยังใบ้ๆกันอยู่นะฮะเพราะว่า
เราเคยกดกันด้วยเหรอ
<laughs> มีงงมีงอนเราอ่านสีหน้าได้สมัยก่อนก็ มันไม่รู้อะครับอาการนั้นคืออะไรแต่ณณปัจจุบันมันค่อนข้างที่ละเอียดขึ้น
แต่ แต่ว่าคู่เราเหมือนจะไม่ค่อยทะเลาะกันเลยนะคะพี่ปูแบบตามใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เพราะว่าเราตามใจไงก็เลยไม่มีทะเลาะถ้าเราไม่ตามใจเนี่ยทะเลาะแน่ๆ
อืม
อันนี้ก็คือเคล็ดเคล็ดเคล็ดลับหรือเปล่าเคล็ดลับเคล็ดลับให้รักยั่งยืนก็คือตามใจอย่างเดียวเลย
ได้ถ้า เอาเอาเข้าจริงในวันที่แบบ ไม่ทำงานแล้วพอไม่ไหวอย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยมันก็จะสลับกันนะเขาก็ต้องดูแลเรานะเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยเหนื่อยเกินไปแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะลุกขึ้นมาหาข้าวหาปลาอะไรให้กินก็ก็จะ
อืม อ่า
เขาก็เป็นดูแลเรา
เป็นเขาก็ต้องสลับสลับ
งอนหนักกันแค่ไหนฮะที่แบบเคยงอนกันมีไหมฮะกับแบบ
ไม่มี
มีแค่อย่าปล่อยให้หนูหิวข้าว
<laughs>
แค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องหิวข้าว
หิวจะ โมโหหิวโมโหหิวแรงนะ
โมโหหิว
โอ้หิว
แรงนะ
พอกินเสร็จกลับมาแล้ว
เออ ก็เหมือนเดิมกลับมาปกติ
เหมือนเดิม แต่เขาไม่ค่อยขี้งอนค่ะไม่ค่อยโกรธไม่
เออ อืม
ไม่ค่อยเออ
ไม่มีเลยน้อยมากใช่ไหม
ใจดีเป็นคนใจดีมาก
อืม
ขออนุญาตกล้องนี้ครับขออนุญาตกล้องนี้นิดนึงครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ